Hello hello what's your name?
My name is ภูนัทมิชัย
Hello hello what is your nickname?
My nickname is ภูผา
โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนอีกแล้วนะคะ
เรื่อง My Body
โอเค ที่ให้ทบทวนเพราะเดี๋ยวมีแบบฝึกหัดให้น้องผาเติมคำศัพท์แบบไม่ดู โอเคไหมคะ
โอเค
เราจะฝึกสะกดคำง่ายๆ โอเคไหมครับลูก
ครับ
อ่ะ ถูกผิดก็ค่อยๆฝึกสะกดเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับเลเวลไป อ่ะ น้องผาอ่านไปเมื่อวันจันทร์แล้วใช่ไหมคะ My body อ่ะ ทบทวนดูซิ ชี้ไปด้วยครับ
Head ศีรษะ Eye ตา Ear หู Finger นิ้วมือ Arm แขน Stomach ท้อง Knee เข่า Toe นิ้วเท้า Foot เท้า Leg ขา Hand มือ Elbow ข้อศอก Chest หน้าอก Neck คอ Mouth ปาก Nose จมูก Hair ผม
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ โอเค อ่ะ ปิดเล่มนี้ก่อนเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้น้องผาดูแบบฝึกหัดซิ
ครับ
เขาขึ้นต้นคำศัพท์มาให้ใช่ไหมครับอ่ะ
ครับ
ทีนี้หน้าที่ของน้องผาคือน้องผาจะต้องเติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์ อ่ะ ดูก่อนว่าเราจะต้องเติมอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคำจะเติมอะไรลงไปบ้าง อ่ะ อันนี้ศีรษะ น้องผาต้องเติมคำว่าอะไร
H E A D
น้องผาจะสะกดเลยเหรอ อ่าน อ่านก่อนไหมว่าเราจะเติมคำว่าอย่างเช่น head อะไรอย่างเงี้ย
ได้ Head
อ่ะ head ศีรษะใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปข้อศอก น้องผาต้องเติมคำว่า
Elbow
elbow อ่ะ ต่อไปท้อง
ท้อง Tummy
tummy อ่ะ ต่อไปหัวเข่า
Knee
knee แขน
Arm
arm หัวไหล่
หัวไหล่ Shoulder
shoulder อ่ะ มือ
Hand
hand ขา
ขา Leg
เท้า
เท้า Foot
foot อ่ะ ทีนี้ head ศีรษะ เขาขึ้นต้นตัว H มาให้ละ เราต้องเติมอะไร
E A D
อ่ะ E A D อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ E A D อ่ะ ต่อไป L elbow ข้อศอกใช่ไหม
ครับ
ขึ้นต้นตัว E มาให้ L
L
อ่ะ น้องผาต้องเติมอะไร
ตัว L
Elbow bow b
B ตัว B B O W
B อ่ะ โอเค good tummy
Tummy
tummy ใช้ตัวอะไร tum สระอะแบบ มีตัวสะกดใช้ตัวอะไร A E I O U อ่ะใช้ตัว
ตัว U
อ่ะ U มีตัว มีมอม้าเป็นตัวสะกดใช้ตัวอะไร M
M
อ่ะ T U M มีก็เติมอะไร
M Y
M Y นี่ มี K มาให้ น้องผัดเติมอะไร
K K N E E
อ่ะ K N E E ต่อไป arm
Arm
มีตัว A มาให้ น้องผัดต้องเติมอะไร
A R M
A R M อ่ะ ต่อไป เท้า foot เติม
F O O T
good job อ่ะ เลข
เลข E L
L มาให้แล้วเติม
L L E G
อ่ะ L E G อ่ะ ต่อไป hand
Hand
hand มีตัว H มาให้ อ่ะ สระแอใช่
A N D
โอเค อ่ะ shoulder เดี๋ยวแม่ช่วย โอเคคำนี้อาจจะยาวหน่อย แต่คำอื่นน้องผาสะกดถูกแล้ว
ยาวหน่อย
อ่ะ เขียนเลยค่ะ H E A D เหมือนที่น้องผาพูดเลย พิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ
ครับ E
หนึ่งตัวต่อหนึ่งช่องนะคะลูก
ครับ
อ่ะ ต่อไปก็มาตรงนี้
A
เก่งมากค่ะ
เนี่ยพอไม่เลือกบรรทัดแล้ว
ใช่ อ่ะ สวยมากค่ะ
D
ถูกต้องงั้นเลย
D หันฝั่งนี้
ใช่ good job อ่ะ L
Elbow
อ่ะ L ก็ E อะไร
L E L
อ่ะ L L ก็สูงกว่าบรรทัดเลย
ผมก็มาที่นี่
ค่ะ
ก็ขีดลงมาแค่นี้
อ่ะ bow
B
ก็
B
อ่ะ B อ่ะ B ก็ต้องเหนือบรรทัดขึ้นมา
O W
bow โอเคน้องผาลองเทียบเสียงแล้วก็ฝึกสะกดอย่างนี้นะคะ น้องผาก็จะสามารถเขียนคำศัพท์ได้
ครับ ต่อไป
ต่อไป tummy tummy อ่ะ
ทำ ชาม
ใช้สระอะไรเมื่อกี้ T
ตัว U
อ่ะ U มีมอม้าเป็นตัวสะกด มอม้าก็เทียบเท่ากับอะไรอ่า
M
M M M พิมพ์เล็กครับ ลูก ลูกจะเขียนพิมพ์ใหญ่ทำไมใช้พิมพ์เล็ก
เหมือนตัว N แต่มีสองโค้ง
อ่ามีตัว N แต่มัน ใช่ อ่ะ มีก็เหม อ
M Y
อ่ะค่ะ M Y เห็นไหม ไม่ต้องไปท่องศัพท์เลยเห็นไหม ฝึกสะกดเอา
นี่
อ่า มี K มาให้มันควบกันระหว่าง K N อย่างเงี้ย
N E E
อ่า ค่ะ
แต่มัน E ได้ไหม
ค่ะ ก็เรียกว่า double E ได้เหมือนกัน แต่เราต้องเขียนตัว N ก่อน อ่ะ E สองตัวก็คือ double E นั่นแหละ
มัน double L เหมือนคำว่า bell อย่างเงี้ย
ค่ะ
E E
อ่ะ ต่อไป arm
อ่ะมี R M
อ่ะ A R M ถูกต้อง หนึ่งตัวหนึ่งช่องนะคะ
ครับ
อย่าไปเบียดเขา โอเค อ่ะ ต่อไปมาดูเด็กผู้หญิงบ้าง อ่ะ shoulder เป็นมาก่อน อ่ะ เติม foot
O O แล้วก็ T
ครับ T เขียนเลย อ่ะ ต่อไปเลข
A
L ละ
L E G
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจบคำศัพท์เรื่องนี้เดี๋ยว วันพฤหัสเรา
แม่ใช่ไหม G
yes
H A
อ่ะ A แล้วสระแอ
N D
อ่ะ ตัวสะกดนอหนู นอหนูก็เทียบเท่าอะไรภาษาอังกฤษ นอหนูอ่ะ
ตัว N
N เนอะใช่ไหมอ่ะ แล้วมีตัวอะไรข้างหลัง
มีตัว D
อ่ะ เหมือนกับคำว่า head เลยมีตัว D อยู่ข้างหลัง อ่ะ shoulder shoulder เดี๋ยวแม่บอก อ่ะ H
นี่ว่ะ
อ่ะ H อ่ะ H ออกเสียงยังไงคะ
H H H
H อ่ะ ไม่ H นะ H
ผู้พาดูหลังได้อยู่นะ
อ่ะ O อ่ะ
O
เดี๋ยวแม่บอก ไม่ต้องดู U
U
L
L
D
B
D D dog D D D ตัว D the ไง
D D
the มันก็ต้องตัว D ดอเด็กอะ E R E R อ่ะ
ไม่ว่า B E R
ไม่งั้นก็จะเป็นโชเบอร์แหละ ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นน้องผาต้องเทียบเสียงดูว่าเราจะต้องใช้ตัวอะไร โอเคเก่งมาก
เนี่ยเขาว่า the D E R
ใช่ ออกเสียงเออ the
เนี่ยเออ
ใช่ แม่บอกเออเติม E R โอเคไหมคะ
ถ้าเออต้องออกเสียง E R เท่านั้นเออ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเบอร์ก็ต้อง B R
B E R เหมือนแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยเห็นไหมคะอ่ะโอเคอ่ะน้องผาฝึกอ่านอีกรอบสิ เห็นไหมน้องผาเติมเองหมดเลยยกเว้นคำว่า shoulder เอง
แมวต้องผ่านว่าอย่างนี้ H E A D head ศีรษะอย่างนี้เดี๋ยวโอเคแต่
ได้ค่ะอ่ะ
H E A D head หัว
หัวหรือศีรษะก็ได้อ่ะ
ใช่ E L B O W elbow ข้อศอก T U M M M Y
อืม Tummy
tummy ท้อง K N E E knee เข่า A R M arm แขน F O O T foot เท้า L E G leg ขา H A N D
H
H H A N D hand มือ S H
อ่ะ
O U L D E R
อ่านว่า shoulder very good
shoulder shoulder
head shoulder knees and toe knees and toe
shoulder head
head shoulder knees and toe knees and toe head
shoulder knee and toe shoulder knee.
bye bye.